วันนี้จะพามาดูบุกชนิดนี้ ที่แรกก็คิดว่า เป็นต้นไม้ที่แปลก ไปเห็นเขาดอกเขา ก็เลยลอง นำต้นมาปลูก ที่บ้าน เขาออกดอกแบบนี้แล้วก็จะกลายเป็น เดี๋ยว ตัวนี้ร่วงโรยก็จะเป็นเมล็ดขึ้นมา พอเมล็ด พอเป็นเมล็ดก็จะสุก สุกมาแล้วก็ร่วงอยู่แถวนี้นี่ อยู่ใต้โคนก็จะขึ้นเป็นต้นเล็กๆ เดี๋ยวเอาไว้ให้ มีเมล็ดก่อนแล้วจะ มาให้ดูอีกรอบ บุกชนิดนี้ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด และหัว เอาไว้ อี พี หน้าจ้า จะจะให้ดูอีกครั้ง ดอกก็สวยมาก